หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 36 จ่าดาวเหนือพูดออกมาค่อนข้างดังจนทุกคนต่างหันมามองเป็นตาเดียวกัน อะไรนอสตาผมกำลังพูดเรื่องเข้ายึดค่ายมันแต่คุณคิดที่จะเอาตัวเชลยที่ออกมาทำงานเนี่ยน่ะเหรอครับเมเจอร์เอ้าถ้างั้นเราก็คิดกันคนละเรื่องอะสิใช่ครับคนละเรื่องเดียวกันเอ้าถ้างั้นว่าเรื่องของคุณก่อนแล้วกันพันตรีโรเจอร์ยอมแพ้ในความใจเย็นของจ่าดาวเหนือที่ยังไม่ยอมคิดถึงแผนการเข้าตีค่ายของมัน คืองี้นะเมเจอร์พรุ่งนี้เราออกแกะรอยพวกที่มันออกมาตัดไม้นี่ครั้งคราวนี้เราจะเล่นงานหมาของมันให้เผ่นหนีไปก่อนแล้วหันมาเล่นคนก็ง่ายดีนี่นอสตามันอาจจะไม่ง่ายนะหรอกครับแต่เราต้องพยายามอย่าให้ผู้คุมมันรู้เป็นการกระทำของคนอื่นนอกจากเป็นการกระทำของเชลยเท่านั้นเมื่อทางค่ายมันรู้ว่ามีเชลยหลบหนีมันก็จะจัดคนออกติดตามอีกถึงตอนนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเพราะเราจะฟาดกับมันแน่โอเคผมเอาตามคุณ พันตรีโรเจอร์และพันตรีคอลินหรือแม้แต่จ่ายุทธพงศ์ที่ร่วมคุยอยู่ด้วยต่างเข้าใจดีว่าหากได้ตัวเชลยมาสักคนเรื่องการวางแผนเข้าตีค่ายคงไม่ยากเพราะเชลยคนนั้นนั่นแหละที่จะเป็นคนนำทาง งั้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องออกสำรวจพื้นที่สิพี่ใช่ถ้าเราได้คนของเรามาสักคนนะ เครื่องบินรับข่าวมาตามเวลาอีกเช่นเคยวันนี้พันเอกนอร์แมนไม่ได้มาเองข่าวที่พันตรีโรเจอร์ส่งขึ้นไปนั้นแจ้งว่าภายใน 3-5 วันนี้จะให้กำลังที่ต้องเข้ายึดค่ายได้ปฏิบัติการ การติดต่อในระยะนี้ขอให้เครื่องบินมารับข่าวสารวันละ2 ครั้งคือตอนเช้ากับตอนค่ำส่วนข่าวสารอื่นๆสามารถรับส่งได้เรียบร้อย เช้าวันรุ่งขึ้นจ่าดาวเหนือจ่ายุทธพงศ์ไอ้เล็กไอ้เชษและพันตรีอเมริกันทั้งสองคนรวมเป็น5คนออกทำงานชุดพิชิตหมาทั้ง5ออกมาตั้งหลักที่หน้าประตูค่ายโดยถือระยะห่างเกือบ 2,000 เมตรทั้งนี้เพื่อมีเวลาพอที่จะหลบหากมันต้องมาใกล้เส้นทางที่ทั้ง5คนซุ่มอยู่แต่ก็เชื่อว่ามันคงไม่ทับเส้นทางเดิมแน่และแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดเหมือนฟ้าประทานพรให้หรือจะเป็นมัจจุราชดลบันดาลก็แล้วแต่ ตอนนั้น9 โมงเช้าพอดีเฉลย16คนเท่าเดิมซึ่งคงไม่ใช่ชุดเมื่อวานนี้แน่เดินนำหน้าออกมาจากประตูค่ายที่เปิดไม่มากนักผู้คุมที่เป็นทหารเวียดนามเหนือ4คนกับหมาอีก4ตัวเท่าเดิมเหมือนกันเดินตามหลังเฉลยมาห่างๆในมือเฉลยเหล่านั้นยังถือขวานเช่นเคยจึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าวันนี้มันก็ยังคงออกมาตัดไม้เหมือนเดิม เมื่อได้ระยะสัก500 เมตรผู้คุมสั่งให้เฉลยออกทางซ้ายเพื่อมุ่งหน้าไปทางทิศที่มันต้องการนับเป็นการดีที่ชุดพิชิตหมาทั้ง5ไม่ต้องหลบหลีกไปไหนอีกกระทั่งขบวนเฉลยเหล่านั้นห่างออกไปจึงเริ่มแกะรอยตาม เสียงหมากับเสียงโซ่บอกทิศทางให้ตลอดเวลา ดังนั้นชุดแกะรอยจึงไม่รีบเร่งนัก แต่ก็ต้องพยายามวกอ้อมเพื่อตัดไปใต้ทางลมอยู่เสมอๆ เสียงขวานที่กระหน่ำลงที่ต้นไม้ดังขึ้นแล้ว เชลยศึกกำลังเริ่มทำงาน ชุดพิชิตหมาอาศัยเสียงนั้นลัดเลาะเข้าไป ที่กำบังประเภทซุ้มไม้ไม่มีเอาเสียเลย ดังนั้นจึงต้องใช้วิธีคลานเข้าหาต้นไม้ใหญ่ทีละต้นทีละต้นไปเรื่อยๆ กระทั่งได้ระยะ เชลย 16 คนเป็นอเมริกัน 6 คน ที่เหลือเป็นไทยปนกับลาว ที่ยังแยกแยะไม่ออกว่าใครเป็นใคร ผู้คุมทั้ง 4 คนนั่งอยู่ที่ขอนไม้ โดยมีอาก้าพาดอยู่ที่หน้าตัก หมาทั้ง 4 ตัวแม้จะมีเชือกคล้องคอไว้ แต่ปลายเชือกไม่ได้ผูกติดกับอะไร มันหมอบอยู่ที่หน้าเจ้าของของมันอย่างแสนรู้ เอาหมาก่อนนะ 4 ตัวจากซ้ายไปขวา ตัวแรกของเมเจอร์โรเจอร์ ตัวที่ 2เมเจอร์คอลลิน ตัวที่ 3ไอเล็ก ตัวที่ 4ไอเชษยิง 2 ตัวแรกก่อน พอมันโดนยิงมันจะออกวิ่ง บางที 2 ตัวที่เหลือก็อาจวิ่งตาม ถ้ามันไม่ตามค่อยยิงให้มันออกวิ่งก็แล้วกัน พอมันออกวิ่งแล้วผู้คุมมันก็จะออกตามหมามัน ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวเริ่มยิงพร้อมกันนะ จ่าดาวเหนืออธิบายแผนขั้นต้นที่เพิ่งคิดได้เมื่อตอนที่มาเห็นเป้าหมายนี้เอง ทั้ง 4 คนที่รับหน้าที่ผู้พิชิตหมาเริ่มเล็งทันที ยิง จ่าดาวเหนือสั่งค่อยๆ เครื่องยิงรังสีอินฟราเรดจากมือพันตรีอเมริกันทั้งสองดังขึ้นพร้อมกัน ได้ผลเกินคาดหมาสองตัวแรกสะดุ้งสุดตัวร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด มันกระโดดจนตัวลอยล่นพื้นดังตุบแล้วออกวิ่งด้วยความตกใจ ขึ้นชื่อว่าหมาจะเป็นหมาประเทศไหนสัญชาติใด มันก็ร้องเองเองเหมือนกัน อีกสองตัวมีอาการตกใจลุกขึ้นยืน อีกสองตัวยิง ไอ้เล็กกับไอ้เชษทำงานได้ผลเหมือนสองตัวแรก ไอ้หมาอีกสองตัวร้องลั่นแล้วออกวิ่งตามเพื่อนหมามันไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสี่ตัวซ้ำอีก คราวนี้คนยิงต้องกดไกนานกว่าปกติ เพราะเป้าหมายเป็นแบบเคลื่อนที่ คนยิงจึงต้องส่ายลำกล้องตาม ซึ่งก็ได้ผลเมื่อไอหมาทั้งสี่ตัวมีอาการล้มลุกคลุกคลานร้องลั่นแล้วออกวิ่งต่อไป มันวิ่งหนีลูกเดียวแบบที่เรียกว่าหางจุกตูดนั่นแหละ ไอ้พวกผู้คุมทะลึ่งพรวดลุกขึ้นยืนสองคนเตรียมที่จะออกตาม หันมาสั่งความกันสองสามคำแล้ววิ่งตามออกไปท่ามกลางความงุนงงของเชลยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราฟาดไอ้ผู้คุมสองคนที่คุมเชลยอยู่นะ ของเมเจอร์โรเจอร์เอาคนทางซ้าย เมเจอร์คอลลินทางขวาแล้วกัน ไอ้เล็กพอไอ้สองคนนี้ล้มลง มึงวิ่งชาร์จหลบออกขวาไปส่งข่าวให้เชลยรู้ตัวนะ บอกให้มันสังหารผู้คุมซะ ครับพี่ ไอ้เล็กรับคำสั่ง ในขณะที่จ่าดาวเหนือจับตาดูไอ้ผู้คุมสองคนนั้นที่วิ่งตามหมาไป ระยะห่างออกไปใกล้กว่า 200 เมตร ที่ยังไม่มีทีท่าว่าหมามันจะหยุดวิ่ง ไอ้ผู้คุมก็ยังวิ่งตามไปเรื่อยๆ มันคงเสียดายหรือรักหมาของมันมากนั่นเอง เมเจอร์ยิง ไอ้ผู้คุมสองคนนั้นร้องลั่น เอามือกุมท้องตัวเองเกลือกกลิ้ง เสียงที่ดังไกลมานั้น ดังจนเบาแทบไม่ได้ยิน อากาหลุดจากมือกระเด็นไป เชลยทั้ง 16 คนยิ่งงงหนักเข้าไปอีก เพราะคราวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้ตัวนั่นเอง เมเจอร์ซ้ำอีก one more โอ้ยโอ้ยความเจ็บปวดเดิมที่ทำท่าจะลดลงกลับเพิ่มขึ้นมาอีกจนเสียงร้องดังลั่นกว่าเดิมผู้คุมมีอาการชักดิ้นชักงอราวไส้เดือนถูกขี้เถ้าไอ้เล็กใส่ตีนหมาวิ่งวกออกทางขวาเพื่อหลบการมองเห็นของไอ้สองคนที่ตามหมามันไปกระทั่งได้ระยะ เฮ้ยพวกเรากูมาช่วยแล้วกูมาช่วยฆ่าผู้คุมนั่นฆ่ามันเร็วเชลยศึกทั้ง16คนยิ้มออกมาทันทีทั้งอเมริกันและลาวเพราะรู้ว่าคนที่พูดมานั้นพูดภาษาไทยเชลยคนแรกตั้งสติได้ก่อน ฆ่าพวกมันเราเร็วฆ่าพวกมันเชลย4คนชูขวานเหนือหัววิ่งล่าเข้าหาผู้คุม2คนที่กำลังชักดิ้นชักงอโดยไม่รู้สาเหตุนั้นขวานที่เงื้อจนสุดแขนฟาดลงบนส่วนหัวของมันอย่างแม่นยำเสียงดังเหมือนทุบมะพร้าวร่างไอ้ผู้คุม2คนหยุดดิ้นทันทีเพราะมีสิ่งที่เจ็บกว่ามาหยุดให้มันมันสมองกระจายปนกับเลือดสดๆพุ่งไปทั่วบริเวณเชลยที่เป็นมือขวานทิ้งขวานคว้าอาก้ามาถือแทน มาเร็วพวกเราเร็วเร็ว ไม่ต้องมีการเตือนซ้ำอีกเสียงโซ่ตรวนดังกล่าวกับคนที่ออกแรงวิ่งแม้จะวิ่งเร็วพวกเขาก็ไม่ล้มเพราะความเคยชินนั่นเองเมื่อบวกกับอิสรภาพที่จะได้รับก็เลยไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนสามารถวิ่งได้เร็วเท่าๆกับคนที่ไม่มีโซ่ตรวนนั่นเชียว เมเจอร์ยิงหมายิง จ่าดาวเหนือสั่งยิงหมาอีกเมื่อเห็นว่าเสียงร้องเริ่มจะค่อยลงและทำท่าจะหยุดวิ่งความเจ็บปวดมันคงลดลงนั่นเองและที่สำคัญคือไอ้ผู้คุมที่ตามไปก็ทำท่าจะตามไปทันดังนั้นจึงต้องยืดระยะห่างออกไปอีก ได้ผลอีกเช่นเคยไอ้หมาที่เกิดมาเป็นหมาแล้วเสือกทำเก่งกว่าคนโดนยิงซ้ำจนต้องร้องเองแล้ววิ่งต่อไปอีกไอ้ผู้คุมสองคนนั่นมันไม่ได้หันมาดูด้านหลังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกมันบ้างเอาแต่วิ่งตามหมาอย่างเดียวกระทั่งหายลับไป ไอ้เล็กออกวิ่งนำขบวนเชลยไปทางขวาเสียงโซ่ที่ดังกรุงกลิ้งเหมือนกับช้างที่มีโซ่อยู่ที่ขาในเวลาเดินดังไปทั่วราวป่าจ่าดาวเหนือกดสัญญาณวิทยุเรียกไอ้เล็กเพื่อสั่งการเมื่อเห็นว่ามันไปไกลแล้ว เล็กครับพี่ ไอ้เล็กหยุดวิ่งแล้วหันมาพูดวิทยุในขณะที่เชลยทั้ง16คนใกล้เข้ามาแล้ว พาพวกเราไปรวมกับชุดของเราที่ฐานลอยเลยนะครับข่าวแรกถามพวกเขาซิว่าในค่ายมันมีหมากี่ตัวครับพี่ เชลยทั้ง16ตามมาถึงไอ้เล็กบางคนต้องล้มทั้งยืนเพราะความเหนื่อยล้าบางคนหอบยิ่งกว่าหมาที่วิ่งระยะไกลหลายคนละล่ำละลักพยายามถามใครเป็นใครจะมาช่วยมันได้ยังไงกระทั่งไอ้เล็กต้องปราม เดี๋ยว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 ก่อนพวกเราผมมาช่วยพวกเราแน่แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งถามอะไรเลยรู้แต่เพียงว่าผมเป็นทหารไทยก็แล้วกันตอนนี้พวกคุณช่วยผมก่อนงานของเรายังไม่เสร็จหัวหน้าผมขอให้ถามพวกคุณว่าหมาของพวกมันในค่ายมีกี่ตัวหมามีกี่ตัว หมาไล่ล่ามี11ตัวเชลยคนหนึ่งตอบแล้วตอนนี้อยู่ครบไหมครบครับผมเป็นคนเลี้ยงมันเองไอ้เล็กยิ้มเพราะขันที่ว่าไอ้นี่เลี้ยงหมาเอาไว้ล่าตัวเองดีเหมือนกันจากนั้นจึงจัดการวิทยุทันที หมามี11ตัวครับพี่ไอคนเลี้ยงหมามันบอกโอเคตอนนี้ตายไปแล้ว4คงเหลืออีก7ไม่ยากพาพวกเขาไปกันได้แล้ว จ่าดาวเหนือคิดแผนทันทีงานนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องเพราะสถานการณ์มันบังคับไอ้ผู้คุม2คนนั้นไม่รู้หายไปไหนแล้วเชื่อว่าถ้ามันจับหมาไม่ได้ต้องกลับมาที่นี่เมื่อมาที่นี่แล้วไม่พบพวกเชลยกลับพบแต่ศพของพวกมันมันก็ต้องกลับไปรายงานที่ค่ายถึงตอนนั้นคนอย่างจ่าดาวเหนือรู้ดีว่าจะตอบโต้มันอย่างไร ยุทธกับเชษรอที่นี่นะถ้าสองคนนั้นเอาหมากลับมาได้มึงฟาดหมามันอีกเอามันให้เข็ดให้ได้เดี๋ยวกู3คนจะไปดักเล่นหมา7ตัวที่เหลือหน้าค่ายมันงานนี้ต้องเล่นหมาก่อนว่าเล่นคนน่ะเรื่องเล็กจ่าดาวเหนือกับ2พันตรีอเมริกันพาออกไปปล่อยทางด้านนี้ให้จ่ายุทธพงศ์เป็นคนจัดการส่วนทางด้านไอ้เล็กคงไม่มีปัญหาเพราะเมื่อไปที่ฐานลอยแล้วคนในชุดนักล่ารับจ้างก็จะแก้ปัญหาให้เอง ทั้ง3คนลัดเลาะวกออกซ้ายก่อนทั้งนี้เพื่อให้ห่างจากด้านขวาที่ไอ้ผู้คุม2คนนั้นยังไม่มาระยะเพียง 2-3 กิโลเมตรจากประตูค่ายคงไม่ต้องใช้เวลามากแต่อย่างไรก็ตามต้องไปถึงที่นั่นให้เร็วกว่าไอ้ผู้คุม2คนนั่นให้ได้กระทั่งวิทยุจากจ่ายุทธพงศ์เรียกมา พี่ว่ามายุทธไอ้2คนนั้นมันกลับมาแล้วแต่ไม่มีหมากลับมาด้วยนะมันแบกกระสอบของเพื่อนมันไปด้วยพี่ตอนเนี้ยโอเคถ้ามันไปแล้วให้ถอนตัวไปเลยไม่ต้องยุ่งกับมันยุทธแล้วกลับไปรวมกับพวกเราก่อนพอพวกเชลยเราไปถึงให้รีบทำแผนผังที่ตั้งค่ายก่อนยังไงยังไงคืนนี้เราอาจส่งข่าวให้ทางบก.รู้ครับพี่ เล็กครับพี่ถึงที่พวกเราหรือยังยังครับพี่แต่จวนแล้วเหลือสัก300 เมตรโอเคเดินต่อไปเดี๋ยวจะยุทธจะตามไปครับพี่ จ่าดาวเหนือสั่งการทางด้านหลังในขณะที่เท้ายังก้าวไปอย่างรวดเร็วจากข่าวที่ว่าไอ้ผู้คุมสองคนนั้นมันแบกศพเพื่อนมันมาด้วยเชื่อว่ามันคงเดินได้ไม่เร็วมากนักแต่มันก็ต้องระวังสองข้างทางให้ดีเพราะเชลยที่หายไปนั้นได้ปืนไปด้วยนี่คือการคาดคะเนของจ่าดาวเหนือในข้อที่ว่าการประมาณการฆ่าศึก